ใช่ว่ามาเก็บโดยถูกกฎหมายหรอกมาเก็บเข้าตังตัวเองแหละ
ได้ เออ ตรงนี้เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่
เนี่ยตรงนี้ก็ปลูกบ้านก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ปลูกเป็นต้นมงต้นไม้ไว้นั่งเล่น
แต่นี่มีคนมาอยู่หรือยัง
ก็ไม่ค่อยมีนะ
เห็นสร้างไว้เนาะ
สร้างไว้เฉย
ไม่ต้องกลัวหรอกเขาดันแค่ต้นนี้
เออ
แต่ดันเก่งนะทีมไม่เห็นดันป่าทางโน้นน่ะ
โอ้ออกแล้วนะ
เอาเลย ออกเหรอตอเบลเลอร์ขนาดนี้
โอ้
เอาเลยอ้าว
เฮ้ย มันใหญ่เนาะ รถ ได้พี่ เห็นไหม
แต่ทีมนี่แหละเห็นดันเก่ง
ไปขายไม่ประมาณสัก2,000นะ
โอ้ แล้วรถพังนี่ผู้ใหญ่ไม่ว่าเหรอ
ซ่อม
ก็นั่งกินเขาแหละ
เออ คนไม่ฟังไงเนาะบอกจะดันจะดัน ต้นมันใหญ่ต้นใหญ่เนาะมองดูดิ
รากมันลึกเหรอ
มันก็ถึงแค่นั้นแหละมองเห็นเสารั้วอยู่แค่กอไผ่นี่ไอ้นี่
แสน
อีกหน่อยมันไปจบกันแล้วเนี่ยดันไปจบข้างล่าง
ชื่อร้านอะไรนะประดับยนต์ชื่อร้าน
ไอ้ทั้งแอด ที่ ติดตั้งเครื่องเสียง รู้ทำไมมีข่าวบ้านเดี๋ยวสูง
ครับ
แค่2 ไร่ แค่2 ไร่ 500,000ก็ได้
ครับ
เนาะ
อ้าวทำไมดับอ่ะ
600,000 แล้วก็ตั้ง500,000
อืม
เป็นหน้าผาระวังนะ ผมไม่ลึกหรอกมันเรียบๆไปนั่นแหละแต่ระวัง
ระวังเด้อ
มันไหลลงไปนู่น
ระวังพลิกคว่ำเด้อ
ปิ้น